Isuzu MU-X เครื่อง สามพัน ขับ สอง คันนี้หายากมากนะครับในตลาด ออปชั่นมียังไง ติดตามกันมาเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟตัดหมอกด้วยนะ กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่นะ เห็นมาแต่ไกล สีรถดูแลง่ายมาก สีเงิน ล้อนะครับขอบ สิบเจ็ด มาในรหัสยาง สอง หก ห้า หก ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะ สภาพสีด้านข้างนะครับ สีเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับคันนี้ ด้านหลังนะมีโลโก้ MU-X ขนาดใหญ่ติดอยู่ตรงนี้นะ ไฟท้ายสวยๆเงาๆนะ ไม่มีรอยเลย เบาะหลังแถวสุดท้ายสามารถพับได้นะ วางของวางสัมภาระสบายๆนะฮะ ข้างในสีเบจดูหรูหรานะครับ พวงมาลัย multifunction นะ ลูกค้าเก่าเปลี่ยนจอ Android สามารถเล่น YouTube Spotify ทุกอย่างได้หมดเลย Isuzu MU-X เครื่อง สามพัน ขับ สอง คันนี้ ปี สองพันสิบสี่ มาในราคาสุดพิเศษสุดๆจริงๆ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แค่นั้นเองนะครับ ใครสนใจ เบอร์โทรด้าน